สวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขอโทษที่ห่างหายไปนาน เพราะเนื่องจากไอ้ผมนั้นมีภารกิจอะไรนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงผมสบายดี ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Blox Fruit วันนี้ จะเป็นการตะลุยอัปเดตใหม่ของ Blox Fruit เอาว่าไม่ขอ spoil อะไรมาก เอาว่าไปดูคลิปกันเลย เปิดคลิปมา ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกัน ว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่อะไรเทื่องนั้นน่ะนะ ใช่ และ Blox Fruit เคลียร์แกเจ้าเก่าเจ้าเดิมคงไม่พลาด อัปเดตใหม่ ซึ่งไอเราที่เป็นคนตาไวก็เลยลองไปอ่านดูข้างล่างนิดหน่อยว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง อีเวนต์คริสต์มาสก็ใหม่ portal เอ่อประตูเหรอประประประตูอะไรวะปีศาจ fruit ซึ่งต่อให้คนโง่อ่านแค่ไหนก็รู้ครับว่ามันคือผลใหม่ ซึ่งก็ไม่ต้องชักช้ารีรอให้มันมากความรีบเข้าเกมกันเลยสิครับ ซึ่งเข้าเกมเสร็จปุ๊บก็มาชักช้ารีรอด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างหนัก ผมรีบซอยขาอย่างไววิ่งไปคาเฟ่แล้วก็ไหนไหนลองคุยกับไอ้หนูขายผลนี่สิ ซึ่งก็เลื่อนไปเลื่อนมาด้วยความตื่นเต้นก็จึงหาผลใหม่ไม่เจอ แต่ไม่รู้บวกกับความตาไวหรืออะไร ผมก็ดันไปเห็นบางอย่างเข้าให้มันคือพอทอ อะไรนะ ผลใหม่เหรอซึ่งแล้วผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับ แต่พอสังเกตดูดีๆมันเขียนว่า equip คือผมสามารถใช้ได้เลย แล้วก็แน่นอนในจังหวะนั้นผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าอย่างนี้มันคือผลเก่าแน่ๆ ซึ่งบวกกับเราก็จำได้ว่าช่วงนี้ Blox Fruit มันชอบ rework ผลนู่นผลนี่ผลนั่นซึ่งคิดว่านี่คงเป็นผล rework ใหม่แน่ๆ ซึ่งจากการเดาในตอนแรกนั้นผมก็เดาว่าผลประตูแหมคงไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่านั้นแล้วล่ะ ซึ่งไอเราด้วยความอยากรู้อยากเห็นตามเคยจึงรีบควักมันออกมาทันทีแล้วขอไหนไหนอู้ได้จริงๆด้วยครับ เฮ้ยมี skill ใหม่ด้วย แล้วก็ไหนไหนมาดูซิมัน rework อะไรเข้ามา ซึ่งไอเรานั้นพอถึงกด skill แรกไปปุ๊บถึงก็ต้องร้องว้าวเพราะมันสวยโคตรโอ้โคตรเท่ซึ่งการที่เห็น skill ใหม่นั้นมันก็ปลุกจิตวิญญาณนักฟาร์มในตัวผมให้ตื่นขึ้นอีกครั้งผมนั้นจึงไม่ชักช้าเราที่จะซอยขากลับไปที่โลกสามแต่ด้วยความตาไวข้าผมก็ได้ไปเห็นอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนจะไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้คำว่าเซลล์ที่เขียนบน shop ครับแม้เรานี่ก็เป็นคนชอบของเซลล์นะจึงขอลองเผื่อสักหน่อยสิอู้ ดูเหมือนมันจะเป็นเซตแบบแบบเบิ่มๆคุ้มๆเลยอะไรเงี้ย แต่ผมมีหมดแล้วอ่ะแหมทำไมไม่มาเร็วกว่านี้ฟะอ่าซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังครับมันก็คือเซตผลปีศาจนั่นแหละ แบบผลถาวรเลย ซึ่งมันก็จะเป็นการตั้งเซตที่มันจะถูกกว่าปกติอะนะ ซึ่งถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ครับ ใช่ Crystal shop ไงเออเออเออเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เออจริงเขาก็จ่ายนั่นแหละแต่ร้านเขาดีจริง ก็เหมือนแว่นออฟตัสอะไรครับที่ของเขาดีจริง ใช่ก็คุณดูจากแว่นออฟตัสสิเขามีเลนส์เลน่าเอ็กเอมเบอร์ที่มีการกรองแสงสีฟ้าได้ดีมากแถมตอนนี้ครับออฟตัสนั้นขยายสาขาต้อนรับคริสต์มาสด้วย ซึ่งถ้าใครอยู่ในกทมครับก็สามารถจะได้ตาม บี ที เอส ซึ่งตอนนี้มีสามสาขาด้วยกัน สาขาแดงอโศกแล้วก็หมอชิดเด้ออ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่อยากขายอะไรเยอะเอาว่าลองไปซื้อเองก่อนแล้วกันอ๋อแล้วก็อย่าลืมค่า code MIUMA รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาท ซึ่งก็บนแพมไปได้สักพักพอปีศาจนั้นก็ปรากฏมาเกิดให้เราเห็น ซึ่งจิตวิญญาณคนดีของอย่างเรานั้นจะพลาดได้ไงถึงจะรีบมาแค่ไหนแต่ผลปีศาจที่เกิดมาถ้าไม่มีใครเก็บนั่นก็เสียดายไอเราก็ตามกลิ่นที่จมูกนั้นจูงตามไปแล้วก็ต้องเออตั้งก่อเวรอะไรฟะนั่นนะซึ่งด้วยความสนใจก่อมาก็ทำให้ผมลืมเรื่องผลปีศาจไปได้ในทันทีแหมถ้าลืมเรื่องแฟนคาโลอย่างนี้บ้างก็คงดีแฮะ ซึ่งเกาะเวทนี้นั้นดูเหมือนจะเป็นเกาะ candy อะไรเถื่อนนั้น ซึ่งแม้ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนั้นไม่ต้องบอกก็รู้วันนี้เป็นเกาะคริสต์มาสอีเวนต์ใหม่ โอ้ซึ่งก็ดูเหมือนจะมีของให้เราแลกด้วย แต่แต่แต่เดี๋ยวนะพอผมลองสังเกตดูดีแล้วนั้นนี่มันของอีเวนต์ปีที่แล้วนี่หว่า อะไรกันฟ้าเดี๋ยวนะที่เดียวอีเวนต์ใหม่ได้ด้วยเหรอ ซึ่งไอ้ผมนั้นก็ผิดหวังกับการกระทำนี้เป็นอย่างมาก แต่เรื่องผิดหวังนั้นก็ต้องชะล่าใจไปก่อนพอเมื่อผมจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันกำลังนับเข้าดาวถอยหลังอยู่พอดี และเราก็ตามที่ใส่ไทยมึงเข้าให้มึงดูเขาด้วยนิดหน่อย ซึ่งว่าตามตัวเขาว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่ข้อหน้ามันคงไม่ใช่ของไม่ดีหรอกใช่ไหมซึ่งไอ้ผมก็ยืนรอไปครับเวลาเราก็ไหลผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไปได้สักพักอยู่ดีๆการนับถอยหลังนั้นก็เปลี่ยนเป็นคำว่าสตาร์พอก็มีกองของขวัญยักษ์ตกลงมา ซึ่งพอตกลงมาปุ๊บมันก็จะแตกเป็นกองของขวัญย่อยๆให้เราไปเก็บอ่าผมได้อะไรวะคนความรักเหรอแหมก็หมอดีครับ เพื่อจะได้มีความรักกับเขาบ้าง ซึ่งจะอธิบายอีเวนต์นี้ง่ายๆ มันก็ดูเหมือนจะเป็นอีเวนต์แบบที่แจกของทุกชั่วโมงอะไรเถื่อนนั้นนั่นแหละ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้เป็นธีมคริสต์มาสจึงขอแต่งตัวให้เข้าธีมนิดหน่อย แล้วก็อู้ โอ้ไอเรือซานต้านี่ rework ใหม่เหรอโอ้ของโคตรดี ไหนไหนไหนทุกผมบอกสิอุ้ยงานแท้เลยครับ ซึ่งก็ฮันเลฮันไหลมานานพอสมควรจึงได้เวลาจะกลับไปโลกสามแบบจริงๆสักที ปักหมุด จี พี เอส พร้อมเดินทางตามลูกศร ซึ่งจะบอกว่าเดินทางไหมก็ไม่เชิงครับ คือว่าใช้เทคนิคเก่าๆของผมนั่นแหละ ดูว่ามันปักไปทางไหน แล้วก็ดูว่ามันคือเกาะอะไรอ่าทางนู้นเหรอแต่เดี๋ยวนะคือถ้าว่าต้องฟาเวลเพิ่มมันก็ต้องมีเกาะใหม่ใช่ไหมแต่ทำไมมันไม่มีอ่ะผมจึงลองจิ้มมาแบบหมัวหมัวเอาไว้ว่าเกาะที่ใกล้สุดก็แล้วกัน แล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยซึ่งก็พบกับความจริงว่าว้าวไอ้เกาะอีเวนต์นั้นเป็นเกาะใหม่เหรอ โว้ เอาแล้วไงจะบอกว่าไอ้เกาะเวนนี่จะเป็นเกาะใหม่ที่อยู่กับเราไปตลอดกาลเลยอ่ะ ใช่ ผมเดาว่ามันคงต้องใช่แน่ๆเซต spawn พอเราเกวกับกวางเลนเดียวหัวโล้น แล้วเกาะมา ปฏิบัติการการฟาดจึงได้เริ่มอ่ะแต่แต่เดี๋ยวก่อนครับต้องมารีวิวประตูไปไหนก็ได้เวอร์ชันใหม่กันก่อนซึ่ง skill แรกนั้น มันก็จะเป็นการเปิดประตูพอว่าเข้าไปหาศัตรูซึ่งถ้าโดนเป้าหมายศัตรูก็จะโดนภาษาสวิตเซอร์แลนด์ผมหมายถึงเปิดปิดประตูแบบรัวๆนะครับ เปิดปิดเปิดปิดก็ก็ก็ภาษาสวิตไง ก็ก็เปิดปิดสวิตอ่ะ เปิดปิดเปิดปิดก็ก็ก็สวิตใช่ไหมแหมโทษทีครับเพื่อใครไม่เข้าใจก็พอดีบุ๊กมันเก่าแล้ว แต่แปลว่ามันเป็นการพุ่งเข้าไปพร้อมกับจัด combo ชุดใหญ่ในการเปิดปิดประตูใส่แบบรัวๆซึ่งมันโคตรเท่ส่วน skill ที่สองมันมีการเปิดประตูเข้าไปอีกมิติหนึ่งซึ่งบอกตามตรงคำว่าเท่โคตรขอโคตรดี คือผมไม่เคยเห็นอะไรสวยๆในเกม Blox Fruits มาก่อนเลยโว้ แต่ซึ่งน่าเสียดายครับที่มันเข้าได้แป๊บเดียว ซึ่งไอเราที่อยากเสพความสวยงามจากอะไรอะครับ กด skill แบบรัวๆโว้โคตรเท่ของโคตรดีทีนี้เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่มาใหม่เริ่มแบบสวยแล้วแฮะ skill ที่สามนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับเป็นการว่าไปก่อนไหนก็ได้ส่วนอีก skill หนึ่งมันเป็นการเปิดประตูมิติไปข้างหน้าพอก็ warp ตัวเราไปใช่ก็แค่นั้นแหละมามาครับต่อไปจะเป็นการฟาร์มดู skill สุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่ามันต้องเจ๋งมากแน่ๆแหมระดับ Blox Fruit ทีไม่เจ๋งจริงไม่ปล่อยออกมาหรอกใช่ไหมซึ่งการฟาร์มนั้นก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆซึ่งความยากของการฟาร์มในรอบนี้คือ skill โจมตีของไอ้ผลประตูเวนี่มีน้อยโคตรคือแบบมีแค่ skill เดียวเองเหรอแหมทำให้การฟาร์มของเรานั้นดำเนินการได้ช้าเป็นอย่างมากครับจนกระทั่งเมื่อฟาร์มไปเรื่อยดูเหมือนเราจะพัฒนามากยิ่งขึ้นทำให้ผมนั้นก็เพิ่งสังเกตว่า skill สองเวลากดไปปุ๊บประตูมันจะสร้าง damage ได้ด้วย โว้ของโคตรดีใช่แล้วเราจะสร้าง damage ได้ครับเราจะสามารถต่อไอ้บอทเวพวกนี้ได้อีกด้วยโว้ของโคตรดีใช่ซึ่งการฟาร์มของเรานั้นง่ายขึ้นเยอะและก็ดูเหมือนเมื่อเล่นไปเลยเลยจะไม่ได้มีแค่ skill สองอย่างเดียวที่ทำ damage ได้ skill อื่นก็ยังทำได้ครับอย่างเช่น skill สุดท้ายเวนนี่ซึ่งเมื่อเราเปิดประตูปุ๊บแล้วให้บอทเข้าประตูบอทมันก็จะโดน damage ด้วยโว้ของโคตรดีใช่ซึ่งทำให้การเล่นของเรานั้นง่ายขึ้นเยอะเมื่อตามโตเข้ามาผมรู้สึกว่าประตูนี่เหมือนประตูในเกม Portal สองเลยแฮะแต่ก็ช่างไปเลยปฏิบัติการการฟาร์มก็ยังดำเนินการต่ออยู่ดีฟาร์มไปพร้อมกับแวะไปรับของของขวัญนิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมมีกล่องเดียวเหงาเหงาใช่อยู่ในเซิร์ฟวีไงแหมก็เซิร์ฟเราพ่อค้าวุ่นวายอะบางทีไอเราก็เลยแอบมาในเซิร์ฟวีของคนอื่นอยู่บ้าง และการฟาร์มไปวงจรอุบาทก็ได้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งก็ปลดล็อก skill ครบสักที แล้วก็มา มามาดู skill สุดท้ายที่ปลดล็อกมากันครับ skill นี้นั้นบอกตามตรงว่าชื่อมันเท่โคตรมันมีชื่อว่า Dimensional Rift ซึ่งเมื่อกดไปปุ๊บอย่างที่เห็นแล้วก็ทำให้เราร้องว้าวผู้เป็นการเกิดหลุมดำอันมาคือมาแล้วก็ดูเราเข้าไปจากนั้นหน้าจอนั้นก็จะกลายเป็นสีขาวพอก็โผล่เข้ามาข้างในทีว้าวนี่มันเวอะไรฟะนั่นน่ะว้าวนี่มันอะไรฟะเนี่ยโคตรเท่ซึ่งขณะนั้นมันก็จะเหมือนแบบโลกที่มีโซ่แล้วก็มีเหมือนหลุมดำที่ดูแล้วเข้ามาว้าวโคตรเท่ ของโคตรดีซึ่งความสามารถของมันนั้นก็ก็แค่นี้แหละครับก็แค่เปิดอีกมิตินึงแค่นั้นอ่ะใช่แค่แค่นั้นแหละซึ่งวิธีการเราแค่กด skill อีกครั้งนึงก็จะมีหลุมดำดูเราออกไปแหมจะบอกว่าเอาไว้เท่ๆอย่างเดียวเลยก็ได้ใช่ครับเพราะมันไม่มี damage อะไรทั้งนั้นเน้นเท่อย่างเดียวครับสุดท้ายคะแนนความเท่นิยมให้หนึ่งร้อยเต็มสิบไปเลยส่วนเรื่องการใช้งานจริงก็บอกตามตรงไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรเหมือนกันแต่ถึงจะอะไรยังไงต่อให้พ้นเวรนี่มี skill มาใหม่แค่ไหนก็ตามยังไงผมก็ใช้มันแค่เปิดประตูไปไหนก็ได้อยู่ดีซึ่งไม่ชักช้าครับรีบใช้ผลประตูไปไหนก็ได้เปิดวาร์ปไปที่เกาะแรกทันที ใช่ก็เพราะเรานั้นยังไม่ลืมที่จะลองเล่นผลใหม่แล้วก็มาไหนไหนไหนน่าจะทะเลอะไรมานานมากพอแล้วอู้นี่ไง ผลปีศาจใช่มันให้ผมนึกถึงไอติมเซเว่นเซนเลยครับอ่ะอ่ะพูดถึงเซเว่นเซนผมก็หมายถึงแค่ไอติมของเขานะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลคือมันก็น่ารักก็จริงนะแหละแต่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 ไอติมก็อร่อยอ่ะนะคิดได้กันมากนะซึ่งก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอัปเดตใหม่ทั้งที่ไอเราที่ก็เป็นคนไม่เคยพลาดของใหม่ๆอยู่แล้วจะอะไรยังไงล่ะครับเรียกเปิด Crystal shop ทันทีพอก็เอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมอุ้ยราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะแล้วก็ยังคำที่เคยได้ยินมาชอบก็จัดประหยัดทำไมจึงมับเข้าให้แล้วก็รอยาวไปครับแต่เดี๋ยวก่อนเกือบลืมเกือบไปรอนานของจริงแล้วไงเกือบลืมกลับไปที่โลกหนึ่งพร้อมก็ออกเกมด้วยครับแล้วก็รอยาวไปครับซึ่งเมื่อตัดภาพมาอีกทีการเติมของเรานั้นก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ไปชักช้ารีรอรีบเข้าเกมทันทีแล้วก็ไปคุยกับไอ้นิ้วขายผลพร้อมยิบผลหิมะของเราออกมาแต่แต่เดี๋ยวก่อนเกือบลืมไปว่าเราใช้ผลประตูในการเดินทางอีกนิดหน่อยผมใช้ผลประตูต่อไปจนกระทั่งถึงโลกสามแล้วก็เป็นผลหิมะแล้วก็มาปฏิบัติการการฟาร์มจึงเริ่มขึ้นต่อเฮ้ยผลหิมะแล้วก็หิมะเอาจริงก็เข้ากันดีเว้ยซึ่ง skill แรกนั้นมันเป็นการทำมือเป็นกากบาทพอกระชาร์จนิดหน่อยแล้วก็จะมีดาวกระจายหิมะออกมาซึ่งมันก็จะเป็นการปากระจายออกไป ซึ่งก็ว้าวโคตรเท่ ซึ่งพอใช้ไปใช้มาเรื่อยๆซึ่งก็ทำให้ผมได้รู้ว่าการกดค้างนั้นมันก็จะเป็นการปาแบบกระจายออกไปแต่ถ้ากดปุ๊บแบบไม่ชาร์จมันก็จะเป็นการปาแบบสองอันออกไป ซึ่งมันก็ทำให้ศัตรูได้เยอะกว่าว้าวขางเขิดดีแล้วก็ต่อไป skill ที่สองที่ปลดล็อกมามันเป็นชื่อว่าทอร์นาโดไฟซึ่งมันก็จะเป็นการใช้พายุหิมะในการบินซึ่งถ้าใครอยู่ใต้พายุหิมะมันก็จะโดน damage ไปด้วยว้าวโคตรเจ๋งแล้วก็ไม่ช้าไม่นาน skill ต่อมาก็ปลดล็อก skill นี้นั้นมันเป็นการรวบรวมพลังหิมะไว้ที่สองมือเขาก็ปล่อยไปเป็นพายุหิมะแล้วเออเออเอาบอลหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่ที่นี่เองซึ่งเมื่อกี้ดูเมื่อซีเกิดคือคือการปล่อยพายุหิมะออกไปพอกับพาศัตรูขึ้นไปด้านบนอ้าวซึ่งมันก็เจ๋งดีนั่นแหละแต่มันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่อ่ะ เออก็เงี้ยแหละครับคนชอบความเท่มันก็เงี้ยแหละแล้วก็ตัดภาพไปที่ skill ต่อไปที่ใช้แบตเตอรี่ไม่ห่างไม่ไกลกันมากนักซึ่งก็ใช้เวลาฟาร์มอยู่แป๊บนึงก็ปลด skill มาแล้วซึ่ง skill นี้นั้นมันเป็นการรวบรวมพลังหิมะไว้ที่มือจนแล้วก็ปล่อยออกไปพายุหิมะขนาดมหึมาซึ่งก็ว้าว ขังเกิดดีซึ่งที่ดียิ่งกว่าคือมันไม่ทำให้บอดกระเด็นด้วย ใช่นี่แหละครับที่เราต้องการทำให้การฟาร์มของเรานั้นง่ายขึ้นเยอะซึ่งเรื่องความเท่ก็มันก็เท่อยู่แหละมันก็เท่กว่า skill สองแหละนะซึ่งต่อนะครับด้วย skill ต่อไปแบตเตอรี่นะค่อนข้างห่างเป็นอย่างมากทำให้การฟาร์มของเราต้องใช้เวลานิดหน่อยแต่ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆวนอยู่งั้นเป็นวงจรอุบาทซึ่งก็แน่นอนครับเนื่องจากว่าเราตอนนี้กลับมาในเซิร์ฟสาธารณะมันก็จะมีคนมาป่วนระบาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความที่เราไม่รู้ว่าโกจันหรือว่าเก่งเจ๋งมาจากไหนมันจะผมประตูนี้ผมแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้รีบเข้าประตูตามไปผมก็อ่าน combo skill จนกระทั่งมันตายในที่สุดโว้ของเกิดดีเอาจริงไอ้ skill ที่เพิ่งปลดล็อกมาใหม่นี่ก็ดีอยู่นะคือมันสามารถก็สร้างพายุตรงไหนก็ได้เลยครับแบบศัตรูไม่รู้ตัวเลยอ่ะแถมมันยัง stun อีกด้วย โว้เอา พี วี พี นี่ก็ได้เลยนะถือว่า combo ได้ง่ายๆเลยครับและการฟาร์มก็เดินการต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ดีๆก็มีข้อความประหลาดๆส่งเข้ามาในหน้าเกมของผมมาเขียนว่าประกาศจาก staff YouTube Video Now ที่ช่องเกมเมอร์โรบอทซึ่งเราก็เป็นคนขี้สงสัยจึงขอไปรอดูซิว่ามันคืออะไรซึ่งเราไม่เห็นก่อนว้าวเผาวีซีเหรอ โว้ น่าสนใจแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันครับขอเอาผลนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันผมมึงก็มาฟาร์มต่อทำอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและจนกระทั่งในที่สุดก็ปลดล็อก skill สุดท้ายมาได้สักทีซึ่ง skill นี้นั้นมันก็จะเป็นการรวบรวมพลังหิมะแล้วก็ปล่อยออกไปเป็นคลื่นพายุหิมะลูกใหญ่ซึ่งมันก็ใหญ่โคตรแล้วก็แบบถ้าใครอยู่ในคลื่นหิมะนะก็จะโดน damage ไปด้วยโว้ของโคตรดีนี่แหละ skill ที่ผมต้องการโอ้ทั้งใหญ่ทั้งแรงเออพอหมายถึง skill นะครับจะคิดอะไรกันไปไกลโว้โคตรเจ๋งของโคตรดีใช่ซึ่งเราจะได้ skill ใหม่มาทำให้การฟาร์มของเรานั้นง่ายขึ้นเยอะเพราะมันสามารถ combo ได้เป็นอย่างดีแล้วผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเขาก็มีแวะไปรับกองนิดหน่อยซึ่งไม่รู้ครั้งนี้เกิด bug ไว้อะไรขึ้นไอ้กองไว้นี่มันได้โผล่ออกมาเฉยผมตัดสินใจกันไปฟาร์มต่อแบบยาวๆจนกระทั่งฟาร์มไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลผมตันสักทีและนั่นคือเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits อี พี นี้ใช่เนื่องจากว่า อี พี นี้นั้นว่ามันตันที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมงั้นผมขอ สองร้อยสี่สิบห้าไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye